ในรูปคดีนะครับ ลักษณะของการยิงเนี่ย มันไม่ใช่บันดาลโทสะมันเป็นการความแค้นสะสม ทีเนี้ยความแค้นสะสมเนี่ยในเรื่องของผู้ชายด้วยกันเนี่ยมันยอมกันไม่ได้คือเรื่องผู้หญิง แล้วหมวดบอลหน้าตาหล่อ นิสัยดี พูดจาอ่อนหวานเนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีผู้หญิงชอบ หรือจะไปคุยไปพัวพันเนี่ยผมไม่ขอพูดเพราะว่าเราไม่เห็น ใช่ไหมครับเป็นการปรักปรำ
เป็นการเปิดใจกับสื่อมวลชนและชี้แจงเป็นครั้งแรกสำหรับจ่าสิบเอกสุวรรณศรีวงจันทร์ ครูฝึกหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารและครูฝึกทหารใหม่และยุวชนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีการเสียชีวิตของร้อยโทรุ่งเฉลิมพันธ์สวัสดิ์รองผู้บังคับหมวดกองดุริยางค์ภายในค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนมเมื่อช่วงค่ำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ หลังจากที่วันนี้ผู้บังคับบัญชาของค่ายอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและบ้านพักของร้อยโทรุ่งเฉลิมนะครับ จ่าสิบเอกสุวรรณศรีเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ร้อยโทรุ่งเฉลิมเคยถูกผู้บังคับบัญชาลงโทษด้วยการภาคทัณฑ์และว่ากล่าวตักเตือนเนื่องจากนำน้ำมันหลวงไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งการกระทำเช่นนี้มีโทษสูงสุดถึงขั้นไล่ออกจากราชการแต่ผู้บังคับบัญชาเห็นว่าทำผิดครั้งแรกจึงไม่ลงโทษสถานหนัก ส่วนตัวจ่าสิบเอกสุวรรณศรีมั่นใจว่าปมสังหารจึงไม่น่าจะเกิดจากความขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชา จ่าสิบเอกสุวรรณศรียังให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุยิงประมาณ 2-3 วันร้อยโทรุ่งเฉลิมได้โทรศัพท์คุยเสียงดังกับใครคนหนึ่ง จากนั้นได้เรียกรวมกองพลดุริยางค์เพื่อตรวจสอบยอด ปรากฏว่ามีทหาร3นายไม่ได้มาเข้าแถวนะครับ โดยนายหนึ่งอ้างว่าเพราะสารวัตรทหารไม่ให้เข้าไปด้านใน แต่เมื่อมีการตรวจสอบสารวัตรทหารเวรในวันนั้นกลับไม่เป็นไปตามคำกล่าวอ้าง และเป็นที่น่าสังเกตว่าทหารนายนั้นมีจักรยานยนต์สีขาวเหมือนกับรถที่ใช้ก่อเหตุ วันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมยังได้ใช้เครื่องตรวจจับโลหะเพื่อหาปลอกกระสุนปืนแต่ว่าไม่พบ ขณะที่พลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าคดีคืบหน้ากว่า60%แต่ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับทั้งเรื่องส่วนตัวและปัญหาจากการทำงานซึ่งต้องรอผลการชันสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบสำนวนการสอบสวนครับ